สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณสามารถดูได้จากราศี คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายนโดยประมาณ เป็นการอ่านดาวจรหรือว่าภาพรวมทั่วไปค่ะ ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล และก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวภาพรวมปี 2567 ปีมะโรงค่ะ โดยที่เรานะคะจะแบ่งช่วงของการตีความออกเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆตามนี้ และสัญลักษณ์ไฟ แดงเขียวเหลือง ให้คุณเห็นแนวโน้มค่ะ ว่าในแต่ละช่วงนะคะมันจะมีความหนักเบาไม่เท่ากัน เริ่มจากมกราคมถึงเมษายนนะคะ เราให้ภาพรวมเป็นสีแดงค่ะ เนื่องจากสถานะของดาวพฤหัสเป็นหลักนะคะ ที่ยังคงอยู่ในภพเรือนที่เสียภพวินาศ ช่วงที่2นะคะ พฤษภาคมถึงสิงหาคม เราให้ภาพรวมเป็นสีเขียวค่ะ เนื่องจากดาวพฤหัสนะคะจะเปลี่ยนบทบาทย้ายเข้ามากุมลัคนาแทน และดาวที่ขยับในช่วงเวลานั้นไม่มีตกอยู่ในภพเรือนที่เสียเลย และอาจจะมีอุปสรรคอยู่ได้บ้างนะคะ ด้วยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรู ช่วงที่3นะคะ กันยายนไปจนถึงสิ้นปี เราให้น้ำหนักเป็นกลางค่ะ ก็คือสีเหลือง ถ้าเทียบกับ2ช่วงที่ผ่านมา และถ้าจะให้มองละเอียดลงไปอีกนะคะ เมื่อเทียบกับกงล้อแห่งโชคชะตาของพวกคุณ ช่วงแรกที่ตีความนะคะ มกราถึงเมษายน จะได้รับอิทธิพลในทางลบด้วยนะคะ ด้วยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรู ของทั้งดาวเสาร์แล้วก็พระราหูค่ะ ที่เขาจะโคจรเข้ามากลุ่มร่วมกัน ตั้งแต่ 13 กันยายนเป็นต้นไปนะคะ ครอบคลุมภพวินาศ ตรงนี้ก็จะให้ผลยาวต่อเนื่องไปถึงช่วงที่2 พอเข้าถึงโซนสีเขียวนะคะ ดาวพฤหัสประธานดาวฝ่ายดี นอกจากจะย้ายออกจากภพวินาศแล้วนะคะสำหรับทักษาจรของดวงเมืองดวงโลก ก็จะจบจากความเป็นกาลกินีค่ะ สามารถกลับมาให้อานิสงส์ที่ดีได้อย่างเต็มที่ หลังวันที่ 21 เมษายนเป็นต้นไป ช่วงนี้แหละค่ะ เป็นช่วงที่คุณควรจะรีบตักตวงนะคะทำอะไรให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในช่วงที่2นี้ พอมาถึงช่วงที่3นะคะ กันยายนไปจนถึงสิ้นปี โซนสีเหลือง ช่วงนี้จะได้รับอิทธิพลจากทั้งภพอริและมรณะ แต่ว่าให้น้ำหนักเป็นกลางนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นจะมีดาวที่เป็นเกษตรอยู่ถึง2ดวง ดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์ค่ะ จะโคจรเข้าภพเรือนตัวเองเป็นเกษตรช่วงเดือนกันยายน จึงให้น้ำหนักในด้านที่ดีและเสียอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกัน และที่คุณเห็นดาวที่อยู่ในแต่ละภพเรือนทั้ง3นี้นะคะ คือดาวเจ้าเรือนค่ะ เวลาที่เขาโคจรเข้าไปอยู่ในภพเรือนไหน ก็จะนำความเป็นอริ มรณะ แล้วก็วินาศติดตัวไปด้วยเสมอนะคะ นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับสำหรับดาวทั้ง3ดวงนี้ ไม่ว่าจะอยู่ในโซนสีใดก็ตาม ในโซนสีแดงนี้นะคะ สถานการณ์ภาพรวมมันจะมีความต่อเนื่องจากช่วงปลายปีที่ผ่านมา คุณจะรับรู้ได้นะคะ ว่าอารมณ์ความรู้สึก มันยังไม่ได้มีอะไรทำให้เปลี่ยนแปลงชัดเจนมากนัก และถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะยังคงอยู่ในภพเรือนที่เสีย แต่สำหรับทักษะจรของดวงเมืองนะคะ ที่เป็นกาลกินีถือว่าถูกโฉลกกับภพเรือนนี้ แน่นอนค่ะว่ามันจะต้องส่งผลเสียอยู่ได้บ้าง แต่ก็ยังถือว่าเบากว่าลัคนาราศีอื่น แต่ว่าที่จับให้อยู่ในโซนสีแดงนะคะ เพราะว่าจะมีช่วงอื่นที่ดีกว่าสีเดือนแรกนี้ค่ะ และความโชคดีของคุณยังมีอยู่ในอีกหลายจุดนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ในโซนนี้แล้วจะไม่มีเรื่องที่ดีเอาซะเลย อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือดาวประจำตัวของคุณค่ะ ในปี 2567 นี้นะคะ ดาวศุกร์เดินหน้าต่อเนื่องเป็นปกติตลอดทั้งปีค่ะ จะต่างจากปีที่แล้วนะคะ นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าถ้าดาวประจำตัวแข็งแกร่งนะคะ คุณก็จะสามารถผลักดันสิ่งต่างๆรอบตัวไปได้เอง ช่วงแรกนี้นะคะ มีสิ่งที่คุณยังคงต้องตั้งรับ และก็ต้องเตรียมการวางแผน แค่รอจังหวะโอกาสที่ดีค่ะ ที่จะเข้ามาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า และสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือเรื่องของทักษะจรในพื้นดวงกำเนิดของแต่ละคนค่ะ ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางเกณฑ์ที่ดีและเสียอย่างแท้จริงนะคะ สิ่งที่เราตีความเป็นเพียงแค่ภาพรวมแบบกว้างๆเท่านั้น เริ่มจากประธานดาวฝ่ายดีกันก่อนเลยค่ะ ดาวพฤหัส เริ่มที่จะกลับมาขยับได้เล็กๆน้อยๆแล้วนะคะ หลังวันที่ 9 มกราคม แต่ก็ยังไม่ถือว่าเป็นการเดินเป็นปกติค่ะ แค่เริ่มขยับ อาจจะเริ่มมีสัญญาณที่ดีอะไรเข้ามาบางอย่างให้เห็นได้บ้างนะคะ แต่ก็ยังไม่มาก ท่ามกลางอุปสรรคนะคะที่แวดล้อมคุณอยู่ ความวิตกกังวล ความขุ่นมัวลึกๆในใจ ก็จะเริ่มกลับมามีกำลังใจที่ดีกันมากขึ้นค่ะ และจะเห็นภาพเห็นผลได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ คือ 25 มกราคมเป็นต้นไปค่ะ ที่ดาวจะกลับมาเดินหน้าเป็นปกติอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เข้าสู่โหมดของการจำศีลมาพักใหญ่ การขับเคลื่อนมีค่ะ แต่ทุกอย่างมันจะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ คุณต้องใจเย็นๆ เพราะว่าความเป็นกาลกินีของดาวยังอยู่ มีผลกับทุกลัคนาราศีค่ะ แค่จะเจอปัญหาอุปสรรคกันคนแต่ละรูปแบบ ฉะนั้นโดยภาพรวมนะคะในช่วงแรกนี้ยังไม่สามารถที่จะไปเร่งรีบอะไรได้ ดูจากช่วงปลายปีของพวกคุณนะคะที่เพิ่งผ่านภพมรณะกันมา ซึ่งเป็นภพเรือนของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการปรับตัวกับอะไรบางอย่างนะคะ หรือไม่ก็กำลังเตรียมความพร้อมกับการที่จะทำอะไรใหม่ๆ ไม่ต้องเร่งรีบนะคะ ค่อยๆคิดค่อยๆทำสำหรับในด้านที่ดีเรื่องแรกนะคะ อย่างน้อยก็จะช่วยลดทอนกำลังในด้านลบจากพระราหูได้ด้วยส่วนหนึ่งค่ะ เมื่อดาวเจ้าเรือนแข็งแกร่งนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่เต็มที่เต็มร้อยก็ตาม และสำหรับดาวพระราหูของคุณนะคะ อยู่ในภพลาภะ ไม่มีอะไรที่จะต้องน่าเป็นห่วงค่ะ ถ้าทักษะจรของดาวไม่เสียนะคะ แค่จะต้องระวังช่วงที่ดาวคู่ศัตรูเขาส่งกำลังถึงกัน จะทำให้เกิดอุปสรรคในการทำงานเป็นระยะค่ะ จากอริศัตรูหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดีในที่ทำงาน แต่ว่าถ้าทักษะจรเป็นกาลกินีนี่ก็จะปั่นป่วนในเรื่องของการงานพอสมควรนะคะ และสำหรับปีนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงมันจะมีหลายช่วงหลายจังหวะค่ะ เริ่มจากเบาๆกันไปก่อนเลยนะคะ ช่วงแรกก็คือ 9 มกราคม พลังงานในด้านที่ดีจะเริ่มก่อตัวค่ะ โดยเฉพาะใครนะคะที่มีความเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดน งานที่เกี่ยวกับบริษัทต่างชาติ การค้าการขายนะคะที่เกี่ยวกับนักท่องเที่ยว หรือว่าสายงานออนไลน์นะคะทุกรูปแบบ เดี๋ยวจะเริ่มเห็นทิศทางที่ดีค่ะ ต่อด้วยวันที่ 25 มกราคมนะคะ จะเริ่มมีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้ามา แน่นอนค่ะทิศทางเป็นไปในทางที่ดีเหมือนกัน ถึงแม้ว่านะคะหลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป จะเริ่มมีอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูแล้วนะคะที่เขาจะทยอยเข้ามากลุ่มร่วมกัน แต่เดี๋ยวก็จะขับเคลื่อนไปได้เองค่ะ เรื่องของอุปสรรคเดี๋ยวฟังกันอย่างละเอียดในคลิปรายเดือนนะคะ และในช่วงที่ 3 นะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงของดาวพฤหัสก็คือหลังวันที่ 21 เมษายน ที่ทักษะจรของดาวพฤหัสจะจบจากความเป็นกาลกินีค่ะ หลังจากนี้นะคะย่อมที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะในบ้านเมืองของเรานะคะ ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบกับพวกเราทุกคนทุกลัคนาราศี สำหรับของพวกคุณนะคะจะมีเกณฑ์ของการเดินทางเข้ามาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศ และตอนนั้นนะคะจะเป็นช่วงที่พวกคุณจะมีเสน่ห์กัน ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคนรอบข้าง สังคมที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยมันจะมีความกว้างขวางมากขึ้นไปโดยปริยายค่ะ และจากการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณจะค่อยๆเห็นวิวัฒนาการในด้านที่ดีมากขึ้น สามารถเข้ามาช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้นะคะ ไปดูอิทธิพลนะคะของดาวดวงอื่นกันบ้างในโซนสีแดงนี้กันค่ะ สำหรับดาวมฤตยูนะคะ การตีความนี้จะส่งผลต่อเนื่องตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะอยู่ในโซนสีใดก็ตามค่ะ แค่ว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหนเท่านั้นนะคะ ดาวส่งผลมาพักหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณปีกว่าๆ แล้วก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้ไปถึงปี 2572 เกณฑ์นี้เกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้นะคะ บางคนอาจจะได้รับผลไปแล้ว หรือไม่ก็ได้เห็นภาพเห็นผลกันบางส่วน ตรงนี้ก็ลองฟังเพื่อเป็นการตรวจเช็คดูนะคะ เพราะว่าเป็นเกณฑ์ใหญ่ค่ะ อาจจะเกิดขึ้นแค่เรื่องเดียวหรือว่าครั้งเดียวนะคะ ภายใน 7 ปีนี้ แต่ว่าอิทธิพลของดาวมฤตยูจะส่งผลกับชีวิตของคุณยาวนานต่อเนื่อง พอสมควรเลยค่ะ เห็นอยู่เฉยๆนิ่งๆแบบนี้นะคะ แต่ไม่ธรรมดาแน่นอน อิทธิพลยาวนานถึง 7 ปีนี้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนคนหนึ่งได้เลย เกณฑ์ที่มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ 1 คือเรื่องของการโยกย้ายถิ่นฐานค่ะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะคะ เช่นว่าคุณอยู่ต่างแดนก็มีโอกาสที่จะได้กลับบ้านกับภูมิลำเนา หรือว่าบางคนจะต้องย้ายที่อยู่ตามที่ทำงาน 2 นะคะ บางคนเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ทำให้ชีวิตเปลี่ยน จากที่อ้วนเป็นผอม หรือว่าทำศัลยกรรมนะคะ ตรงนี้นะคะมันสามารถเปลี่ยนไปได้ทั้งในด้านที่ชีวิตคุณดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนะคะสำหรับการทำศัลยกรรม ทว่าในพื้นดวงกำเนิดดาวที่ตั้งรับกับมฤตยูตรงนี้มีผลด้วยค่ะ และ 3 นะคะ จากที่โสดก็เป็นแต่งงาน สำหรับเกณฑ์นี้นะคะน่าจะต้องรอให้ดาวพฤหัสย้ายก่อนนะคะ หรือว่าจากที่แต่งงานกลับไปเป็นโสดใหม่ก็ได้นะคะ แล้วสามารถเจอคนที่ถูกใจได้ใหม่ 4 นะคะ คุณจะมีอิสระในการใช้ชีวิตมากขึ้น จากที่ว่ามีภาระหรือว่าพันธนาการอะไรมาก่อนหน้านี้นะคะ เช่นว่าจะต้องดูแลผู้ป่วย แต่ว่าอาจจะมีเหตุให้ต้องพลัดพรากหรือว่าจากกันค่ะ บางคนอาจจะจบการศึกษานะคะ จากที่ทุ่มเทเรียนกันมาอย่างหนัก หรือไม่นะคะ จากที่ทำงานอยู่ในกงสีครอบครัวก็อาจจะออกมามีอาชีพมามีกิจการเป็นของตัวเอง และ 5 นะคะ เกษียณอายุค่ะ ตรงนี้ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องอายุครบ 55 หรือ 60 ปีนะคะ คนที่เกษียณตามเกณฑ์ก็ส่วนหนึ่ง ที่จะต้องถอดหัวโขนนะคะ เปลี่ยนบทบาทหน้าที่กันไป บางคนนะคะ คุณสามารถเกษียณได้ก่อนเกณฑ์ค่ะ เช่นว่ามีความจำเป็นที่คุณจะต้องไปสืบทอดกิจการของครอบครัว หรือว่าคุณพบช่องทางในการทำธุรกิจที่ทำรายได้ได้ดีกว่า คุณอาจจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงออกจากคอมฟอร์ทโซนก็ได้ค่ะ หรือว่าจากที่เป็นพนักงานประจำนะคะ ก็อาจจะมาเป็นเจ้าของกิจการเป็นนายตัวเอง บางคนชีวิตเปลี่ยนเพราะว่าได้รับมรดก ทั้งหมดนี้นะคะ ที่ยกตัวอย่างมาเป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นค่ะ มฤตยูนะคะเป็นดาวบาปเคราะห์ที่คุณจะคาดการณ์อะไรได้ยาก เป็นสิ่งที่คุณนึกไม่ถึง แต่ว่ามีจุดประสงค์เดียวนะคะ คือเข้ามาเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตคุณ เขาจะเข้าไปปฏิวัติปฏิรูปความเป็นอยู่ของคุณรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งแน่นอน เป็นเกณฑ์ที่คุณจะหลีกเลี่ยงได้ยากค่ะ เพราะว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เดี๋ยวก็จะมีเหตุที่จะต้องเข้ามากดดันให้คุณเปลี่ยน ซึ่งแน่นอนนะคะว่าในช่วงแรกๆมันจะต้องได้ล้มลุกคลุกคลานกันได้บ้าง ไม่ต้องกังวลนะคะ บางคนแล้วเปลี่ยนอาจจะดีกว่าเดิม ขึ้นอยู่กับระดับวาสนาของพวกคุณด้วย คิดซะว่ามาถึงกงล้อแห่งโชคชะตารอบใหม่กันค่ะ ดาวที่ส่งผลต่อเนื่องตลอดทั้งปีอีกหนึ่งดวงก็คือดาวเสาร์นะคะ ประมาณ 10 เดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างคะในเรื่องของการทำงาน แต่ว่าโดยธรรมชาติของดาวเสาร์เขาไม่น่าจะให้คุณทำงานได้แบบง่ายๆสบายๆกันอยู่แล้วค่ะ ดีตรงที่ว่าเขามาจากภพเรือนที่ดีนะคะนั่นก็คือภพสุภะ ที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ความยุติธรรม จะว่าไปนะคะ4 เดือนแรกนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดาวเสาร์มีการขับเคลื่อนที่ดีที่สุดของปีค่ะ น่าจะต้องมีโปรเจกต์หรือว่างานสำคัญสำคัญเข้ามาให้ทำกันนะคะตั้งแต่ช่วงต้นปี ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ถ้าได้รับมอบหมายอะไรในช่วงเวลานี้น้อมรับไว้เลยค่ะ หรือไม่ก็ต้องผลักดันทำให้เต็มที่ เกณฑ์ร้ายนะคะมันอาจจะมีเข้ามาแทรกอยู่ได้บ้างเช่นว่าอาจจะต้องทำงานท่ามกลางความขัดแย้งของผู้อื่น ทำให้เกิดความสะดุดติดขัดอยู่ได้บ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของบริษัทหรือว่ากงสีในครอบครัว ตรงนี้มันสามารถเป็นไปได้หลายรูปแบบค่ะ แต่ว่ามองว่าเป็นโอกาสนะคะ บางทีอาจจะต้องทำในสิ่งที่ยากคุณอาจจะไม่ได้เต็มใจในบางเรื่อง แต่ว่าถ้าคุณทำสำเร็จนะคะผลตอบแทนจะกลับมาคุ้มค่า มันจะเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนจะต้องทำแบบฝืนๆได้ค่ะในบางเรื่อง หรือไม่ก็อาจจะต้องทำอะไรที่มันเกินขีดจำกัดความสามารถปกติของตัวเองด้วย แต่ว่าถ้าดาวเสาร์ของคุณไม่ส่งเสริมหรือว่าเป็นกาลกินีนะคะตรงนี้อาจจะกลายเป็นความกดดันที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในภายหลังก็ได้ และสุดท้ายในโซนสีแดงนี้ก็คือพระราหูค่ะ ที่จะมีผลต่อเนื่องนะคะมาจากช่วงก่อนหน้านี้ส่งผลตลอดทั้งปีเช่นกัน แค่ว่าจะเด่นชัดในช่วงไหน และถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆนะคะสำหรับดาวบาปเคราะห์ในรอบ 18 ปี ตรงนี้ถือว่าเข้ามาช่วยลดทอนอิทธิพลในทางลบจากดาวเสาร์ได้ด้วยส่วนหนึ่งค่ะ ตรงนี้ถือว่าเป็นตัวบทสรุปเลยก็ว่าได้นะคะ ไม่ว่าโชคชะตาจะพลิกผันคุณไปในทิศทางไหนนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของการงาน ถ้าทักษะจรของพระราหูคุณไม่เป็นกาลกินีนะคะ สิ่งที่มันจะผลักดันให้คุณเลือกให้คุณตัดสินใจ มันจะเป็นสิ่งที่คุณคิดถูกทำถูกค่ะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานของคุณตกอยู่ในภพเรือนของโชคลาภ มันอาจจะไม่ได้อะไรมาแบบง่ายๆจับใส่มือหรือว่ามากองให้อยู่ตรงหน้าหรอกนะคะ โดยอิทธิพลของดาวเสาร์มันขึ้นอยู่กับความทุ่มเทของพวกคุณแต่ละคนด้วย แต่เชื่อเถอะค่ะว่าทุกๆน้ำพักน้ำแรงหรือว่าทุกหยาดเหงื่อแรงกายของพวกคุณไม่เสียเปล่าแน่นอน ฉะนั้นในช่วงแรกนี้นะคะถ้าจะต้องเหนื่อยกับการทำงานก็ขอให้ทำเต็มที่เต็มกำลังกันค่ะ อุปสรรคมันย่อมที่จะต้องมีเข้ามาอยู่แล้วนะคะอย่างที่บอกโดยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูแต่เดี๋ยวค่อยไปฟังอย่างละเอียดในคลิปรายเดือนเพื่อเป็นการตั้งรับผ่อนจากหนักให้เป็นเบาค่ะ สรุปนะคะในช่วงแรกนี้นะคะเผื่อว่าใครที่โชคดีทักษะจรของดาวพฤหัสคุณเป็นสีหรือว่าเป็นกาลกินีนะคะช่วงที่ดาวยังคงอยู่ในภพวินาศนี้ถึง 30 เมษายนนะคะ เกณฑ์ร้ายต่างๆจะให้ผลไปในทางที่ตรงกันข้ามค่ะ เช่นว่าคุณมีลาภผลจากแดนไกล ลาภผลที่เคยสูญเสียไปแล้วไม่มีโอกาสที่จะได้กลับได้คืนมา เช่นว่าให้หยิบยืมเงินไปนะคะไม่คิดว่าจะได้คืนกลับได้คืน มีโชคลาภทางการเงินผ่านเข้ามือมาแบบนึกไม่ถึงนะคะ อริศัตรูหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดีจะมีเหตุให้แพ้ภัยไปเองค่ะ มาถึงโซนสีเขียวนะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญแห่งปีค่ะหลังวันที่ 21 เมษายนเป็นต้นไป หลายๆอย่างนะคะมันจะมีทิศทางไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ตรงนี้นะคะเราจะเน้นเฉพาะเรื่องที่เด่นๆก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยไปฟังกันอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะคือเดือนเมษาช่วงที่ดาวย้าย รายละเอียดมันเยอะค่ะ ประธานดาวฝ่ายดีนะคะออกจากตำแหน่งที่อับโชคอับแสงเข้ามากลุ่มลัคนา ถึงอย่างไรนะคะก็ต้องมีดีมากกว่าเสีย มีข้อแม้แต่เพียงอย่างเดียวค่ะว่ามาถึงตรงนี้นะคะทักษะจรของดาวจะต้องไม่เป็นกาลกินี คุณถึงจะได้อานิสงส์ที่ดีจากดาวได้อย่างเต็มที่ และก็ต้องไม่ลืมนะคะว่าเขามาจากภพเรือนอะไร ถ้าคุณจำกงล้อแห่งโชคชะตาได้ หนึ่งในนั้นนะคะเขามาจากดาวในภพมรณะ เป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับความสูญเสียการพลัดพรากแล้วก็มรดก นี่คือข้อมูลทั้งในด้านที่ดีและเสียนะคะที่คุณควรจะทราบ มาฟังในด้านที่ดีกันก่อนค่ะ ในส่วนที่เขาเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะก็เหมือนกับโชคลาภวิ่งเข้าหาตัว คุณจะหยิบจับทำอะไรมันก็จะมีความสะดวกราบรื่นกว่าช่วงที่ผ่านมา เหมือนว่าประตูแห่งโอกาสของคุณจะถูกเปิดออกนะคะเกณฑ์ร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เดี๋ยวมันจะมีตัวช่วยมาผ่อนจากหนักให้เป็นเบาค่ะ เราจะยังไม่เจาะลึกในรายละเอียดนะคะแค่ให้คุณเห็นภาพกว้างๆก่อน ความอึดอัดหรือว่าพันธนาการนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกกดดันมันจะลดน้อยลง คุณจะมีกำลังใจในการขับเคลื่อนตัวเองได้ดีค่ะที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาหาตัว จิตใจของคุณจะปลอดโปร่งโล่งมากขึ้นนะคะปัญหาบางอย่างมันอาจจะยังไม่ได้หมดไปค่ะหรือว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือแต่คุณจะสามารถผลักดันให้ตัวเองก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้ไม่ยาก ที่ถูกกลั่นแกล้งนะคะคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือได้รับความยุติธรรม หรือไม่ถ้าคุณต้องการศึกษาเรียนรู้อะไรคุณจะได้อาจารย์เก่งที่ปรึกษาดี หรือว่าที่เจ็บป่วยไม่สบายคุณจะได้ยาดีเจอหมอเก่ง ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็ตามค่ะมันจะมีทางแก้ทางออกทางรอดเสมอ บางคนมีโอกาสที่คุณจะได้คู่หุ้นส่วนชีวิตนะคะหรือว่าหุ้นส่วนทางธุรกิจที่ดี ถือว่าเป็นช่วงที่บุญเก่าจะกลับมาช่วยค้ำจุนค่ะ ส่วนเกณฑ์ร้ายนะคะที่คุณจะต้องตั้งรับอันเนื่องมาจากเขาเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะค่ะ และในอีกหนึ่งเกณฑ์ร้ายนะคะในตำแหน่งนี้เรียกว่าปัสสาวะฆาชีโว ถ้าทักษะจรของดาวพฤหัสของคุณนะคะเป็นกาลกินี อานิสงส์ในด้านที่ดีที่พูดมาก่อนหน้านี้นะคะมันจะให้ผลไปในทางที่ตรงกันข้าม คุณจะได้รับมรดกแต่ว่าอาจจะต้องแลกมากับการสูญเสียหรือว่ามีเหตุที่คุณจะต้องเสียหายบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิต มันสามารถเป็นไปได้ทุกรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วยหรือว่าเรื่องของความยุ่งยากในเรื่องของทรัพย์สินมรดก ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์ที่ดีหรือว่าเสียนะคะมันจะไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลาหรอกค่ะ คุณลองสังเกตทิศทางดูนะคะเมื่อถึงวันเกิดของพวกคุณ ทักษะจรของดาวจะเปลี่ยนตาม เราตีความนะคะเพื่อให้คุณเห็นภาพทั้งสองด้านเพราะนี่คือสิ่งที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ทั้งสองรูปแบบ ส่วนตรงนี้นะคะเพิ่มเติมให้ธุรกิจหนึ่งนะคะที่จะเริ่มชะลอตัวก็คือเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ค่ะ จากที่เติบโตมาพักใหญ่นะคะใครที่ทำตุนไว้ในช่วงก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกคุณ ยังพอไปได้อยู่นะคะในช่วง4เดือนแรกของปีพอหลังจากนั้นเดี๋ยวจะค่อยๆนิ่งแล้วค่ะ ใครที่อยู่ในสายงานนี้นะคะคุณอาจจะต้องวางแผนปรับตัว รวมไปถึงใครที่วางแผนที่จะขายบ้านที่ดินแล้วก็คอนโดนะคะถือว่าจะเป็นอีก1ปีค่ะที่จะขายได้ยาก ควรวางแผนในเรื่องของการบริหารจัดการเผื่อไว้ด้วยนะคะ ฉะนั้นมันจะมีเรื่องทั้งที่คุณวางแผนล่วงหน้าได้กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้แบบไม่ทันตั้งตัว อะไรที่วางแผนได้ก็วางแผนไปซะก่อนค่ะในช่วงต้นปีนะคะคุณยังมีเวลา นอกจากนั้นนะคะก็ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท มาถึงโซนสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วนะคะโซนสีเหลือง ประมาณเดือนกันยายนไปจนถึงสิ้นปีค่ะ และก่อนที่เราจะสรุปภาพรวมช่วงสุดท้ายนะคะเราอยากให้คุณนึกถึงอารมณ์ความรู้สึกในช่วงปลายปี 66 ไว้ค่ะ เพราะว่าในช่วงเวลาเดียวกันนี้กับปี 67 นะคะความรู้สึกมันจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากนัก ปีนี้ถือว่าเป็นปีของการเปลี่ยนแปลงนะคะอยู่ในหลายๆช่วง ซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่เราทำอะไรได้ไม่ต่อเนื่องกันเท่าที่ควร อารมณ์มันจะเหมือนกับประมาณว่าพอจะดีๆเดี๋ยวก็จะต้องมีเหตุให้สะดุดติดขัดขึ้นมาอีกได้ ฉะนั้นนะคะควรรีบผลักดันทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้มากที่สุดในช่วงที่2ค่ะ ช่วงที่โซนสีเขียวนะคะหลังจากที่ดาวพฤหัสย้าย เลื่อยมานะคะจนถึงช่วงสุดท้ายนี้เดี๋ยวคุณก็จะเริ่มปรับตัวกันได้มากขึ้นแล้วล่ะค่ะ อิทธิพลจากภายนอกนะคะเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ยาก แต่ตราบใดที่เรารู้เท่าทันนะคะวางตัวให้เป็นไม่พาตัวเองไปเสี่ยงในเรื่องที่ไม่ควรเสี่ยงและใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทก็จะสามารถผ่านช่วงที่3ไปได้ไม่ยากค่ะ และตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ก็จะกลับเข้าภพเรือนตัวเองภพพันธุเป็นเกษตรค่ะ ต่อด้วยทั้งดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธนะคะเป็นเกษตรพร้อมกันในช่วงเดือนกันยายน และในขณะเดียวกันนะคะ ก็จะมีเรื่องยากบางอย่างแทรกเข้ามานะคะ ให้ต้องออกแรงกันเพิ่ม โดยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูที่เขาตั้งรับอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามค่ะ ทั้งพระราหูและก็ดาวเสาร์นะคะ ซึ่งไม่ค่อยส่งเสริมดาวที่โคจรในช่วงนั้นสักเท่าไหร่ ฉะนั้นอานิสงส์ที่ดีบางอย่างมันก็อาจจะถูกลดทอนลงไปค่ะ ยังไม่รวมด้วยนะคะว่า ดาวที่เป็นเกษตรอยู่ในช่วงนั้นทักษาจรส่งเสริมดาวแค่ไหน อีกทั้งก็จะมีบททดสอบคุณนะคะอยู่ในช่วงสุดท้าย ช่วงที่ดาวทยอยย้ายเข้าภพอริกลางเดือนตุลาคม และภพมรณะนะคะช่วงเดือนพฤศจิกายน อารมณ์ก็จะใกล้เคียงกับปลายปี 66 ค่ะ แต่มันจะคนละเรื่องกับปลายปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วดูเหมือนว่าจะหนักในเรื่องของภายในบ้านคนในครอบครัวนะคะ ปลายปี 67 มันจะไปเด่นในเรื่องของการคบคนค่ะ แปลว่าคุณอาจจะต้องระวังเรื่องของผลประโยชน์ไว้ด้วยนะคะ ถ้าต้องทำอะไรร่วมกับใคร มันอาจจะไปส่งผลเสียได้ในช่วงนั้น และสุดท้ายก็คือเรื่องของทักษาจรนะคะ ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางในการให้ผลไปในด้านที่ดีหรือเสียมากกว่ากัน ตรงนี้แต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ ฉะนั้นเบื้องต้นนะคะ ควรระวังในสิ่งที่เตือนไปก่อน และไม่ใช่ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนเหมือนกันหรือว่าทุกอย่างที่เตือนไป ทั้งนี้เพื่อความไม่ประมาทเฉยๆนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของพวกคุณแต่ละคนแล้วล่ะค่ะ ว่าจะสามารถตักตวงลาภผลในปีของการเปลี่ยนแปลงนี้ได้มากน้อยแค่ไหน จบแล้วนะคะสำหรับการตีความภาพรวมปี 2567 คงจะพอให้เห็นภาพกว้างๆกันได้บ้างนะคะ ว่าสิ่งที่ดีหรือว่าจุดที่ควรจะต้องตั้งรับอยู่ในช่วงเวลาไหนกัน และวิธีเสริมดวงสำหรับเราก็คือการสวดมนต์ค่ะทำสมาธิ แผ่เมตตา รักษาศีลห้า คิดอะไรไม่ออกก็เข้าห้องพระนะคะ สักพักหนึ่งก็คิดออกได้เอง เราเชื่อในเรื่องของการลงมือทำมากกว่าที่จะรอให้เป็นไปตามโชคชะตาค่ะ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากโหราศาสตร์เป็นตัวช่วยในการวางแผน อย่างน้อยก็ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ เพราะว่าบางเรื่องนะคะ ถึงแม้ว่าจะรู้ล่วงหน้า แต่ก็หลีกเลี่ยงได้ยาก และเราก็ขออวยพรปีใหม่นี้นะคะ ให้เป็นอีกหนึ่งปีค่ะ ที่เราจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้ร่วมกัน และก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ